พรานเฒ่าเล่าเรื่อง ประพันธ์โดย อคิลา เสียงไก่ป่าขันดังขึ้นมาในยามเช้า เสียงนกขับกล่อมเหมือนเสียงดนตรี ดังแว่วมาแต่ไกล แสงพระอาทิตย์ฉายลงทะลุแมกไม้มากระทบกับเปลือกตาพรานเฒ่า ในเสี้ยวของจิตสำนึกในความฝัน ยังคงนึกถึงเหตุการณ์เจ้าเห่าดงเพื่อนยากมิหาย แสงอาทิตย์แยงเปลือกตาพรานเฒ่า ขณะที่หลับอยู่ พลันตื่นขึ้นด้วยอาการตกใจเล็กน้อย สักพักกลับรู้เนื้อรู้ตัวเช่นเคย พลันมองลงไปบนพื้นห้างด้านล่าง คุณพระช่วย มิได้มีเจ้าเห่าดงที่นอนไร้ชีวิตเท่านั้น ด้านล่างถัดไปทางโคนต้นไม้ใหญ่อีกต้น ยังเจอเก้งหรือว่ามันจะโดนเจ้าเห่าดงประสานพิษเข้าให้แล้ว พรานเฒ่าคิดในใจ พลันตะเตรียมอุปกรณ์ให้เข้าที่เข้าทาง เพื่อจะเตรียมล่าไอ้สา พรานเฒ่าพลันลุกขึ้นนั่งจากในท่านอนพิงต้นไม้ใหญ่ที่ทำห้างขัดไว้พรางไอ้สา เจ้ายินหลานชายที่พรานใหญ่ได้นัดไว้ให้มาพบกัน เพื่อล่าเจ้าสากระทิงผีด้วยกัน น่าจะกำลังออกเดินทางและเอาเสบียงมาเพิ่ม ตามที่พรานได้สั่งไว้ พรานใหญ่ได้ทำสัญลักษณ์ให้เจ้าหลานยินไว้ตลอดทางที่เดินเข้ามาในป่าดงสมิงดำ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะหลงทางหรือหาไม่เจอ พลันจะกลายเป็นหลงคาดกันเสีย ทำให้เสียเรื่องซะเปล่าๆ ก็ดียังได้เก้งกลับไปโดยไม่ต้องเสียแรงลั่นกระสุน พรานเฒ่าคิดในใจ พรานเฒ่าลงจากห้างเดินสำรวจความเรียบร้อยรอบๆห้างที่ขัดไว้ แสงแดดยามสายเพลานี้ยังพอเห็นแสงเล็ดลอดจากกิ่งไม้ใบไม้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านบนลงมาได้บ้าง แสงกระทบน้ำริมขอบโป่งน้ำร้อนเป็นประกายระยับดูงามตายิ่งนัก ไอควันจากโป่งน้ำร้อนปะทะกับความหนาวในป่าดิบชื้นทำให้เกิดหมอกละอองไอน้ำดูงามตา ไก่ป่ายังขันดังมาแต่ไกล นกในป่าบินโฉบบินเล่นกันไปมา พรานเฒ่ามองอย่างเพลินตา พร้อมกับสดับฟังไปกับศัพท์สำเนียง เดินไปพลางระแวดระวังภัยไปด้วย ถึงโป่งน้ำร้อนก็ล้างหน้าล้างตาอีกครั้ง พร้อมหยิบกระบอกไม้ไผ่มาตักน้ำไว้เป็นเสบียงในตอนซุ่มล่าเจ้าสา ตอนนี้มันน่าจะมีความโกรธแค้นเป็นอันมาก หวนนึกถึงตอนที่มันบุกไปทำลายแคมป์ของชาวคณะสำรวจเขื่อน ยังขนพองสยองเกล้ามิหาย มันคงไม่โกรธขนาดนั้น ถ้าไม่ได้ไปทำให้มันเจ็บแค้น พรานเฒ่านั่งคิดในใจ หรือที่ตั้งแคมป์คงจะเป็นแนวที่มันลงมากินอาหารอยู่เป็นประจำ ประกอบกับอาจจะช่วงที่มันติดสัด ก็อาจจะเป็นเหตุผลประการหนึ่ง ระหว่างที่พรานเฒ่ากำลังเร่งตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่อยู่นั่นเอง เสียงผับๆดังแว่วมาแต่ไกล น่าจะเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์ทางราชการบินสำรวจ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ น่าจะเป็นพวกชาวบ้านที่ไปแจ้งทางราชการว่าเกิดเหตุร้ายขึ้น มันเป็นกระทิงลำบาก มิหนำซ้ำยังมีภาวะติดสัด คงยิ่งทำให้มันคลุ้มคลั่งไปกันใหญ่ เสียงนั้นบินแผดต่ำจนเกิดการสั่นสะเทือน ไก่ป่าวิ่งมาตรงบริเวณที่ที่สามารถเห็นเจ้าแมงปอยักษ์ให้ได้ถนัดตา สักพัก เสียงนั้นก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับสายหมอกในยามเช้า ไม่น่าทำการบินในวันนี้เลย ท้องฟ้านั้นค่อนข้างปิด อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ พรานเฒ่าคิดในใจ ดวงตะวันเริ่มบ่ายคล้อยมาลอยเลยข้ามหัวไป ไปสักพัก แล้วเจ้ายินตะโกนเรียกมาจากด้านหลัง พร้อมกับคนชุดลายพราง พร้อมอาวุธและสัมภาระครบครัน น่าจะคุณนะ นายตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งพรานเฒ่าพวกชาวบ้านเป็นที่รู้จักและคุ้นเคยกันในหมู่บ้านเป็นอย่างดี เป็นยังไงมายังไง คุณนะ พรานเฒ่าถามไป สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับพราน ผมได้รับคำสั่ง จากนายจากศูนย์บก.ให้มาเป็นกองกำลังสนับสนุน ช่วยทางภาคพื้น ให้มาล่าเจ้ากระทิงตัวนี้ด้วย พอดีผม ต้องมาลาดตระเวนแถวบริเวณทางเขาสมิงดำพอดีแล้วก็มาเจอ กับเจ้ายิน เห็นว่า จะตามพานโยะเข้ามาล่าเจ้ากระทิงผีตัวนี้ ก็เลยเข้ามาพร้อมกัน นายตำรวจชายแดนร่ายยาว เห็นรอยมันอยู่ ตรงทางด่านตรงโน้น ข้าว่า มันคงจะต้องอยู่แถวบริเวณนี้เป็นแน่ แถวนี้ ลูกไม้หล่นค่อนข้างเยอะมันคงจะแวะออกมากินอีกเป็นแน่ เราต้องระวังตัวกันให้ดีๆ พรานเฒ่าบอกออกไป ครับนายณขานรับ พร้อมกับเช็คอาวุธปืน ลูกซองเลมิงตัน870ประจำกายที่ติดมาด้วย ถ้ามัน พุ่งเข้ามาประชิดตัว ผมรับรองหัวมันกระจุยแน่ นายณร้องบอกออกไป อ้าว ข้าว่า ไปขึ้นห้างกันก่อนดีไหมนี่ ก็เวลาบ่ายคล้อยไปละ เดี๋ยวมันจะพลบค่ำเสียก่อน ก่อนทำการนั่งห้างในค่ำคืนนี้อีกคืน พรานเฒ่าได้หยิบเจ้าควายธนู ออกมาบริกรรมคาถา เพื่อให้ช่วยคุ้มภัย แต่ในใจนั้นก็นึกหวั่นๆเพราะในเขตที่คณะมาขัดห้างอยู่นี้ มันเข้ามาลึกกว่าที่เคยเป็น เขตโป่งน้ำร้อนในเขาสมิงดำมีพรานกะเหรี่ยงหลายคน บอกว่าเคยเห็นเจ้าสางสมิงใหญ่ มากกว่า9 ถึง 10 ศอก ใหญ่ราวๆน้องๆกระทิงโทน เดินตัดเข้าและออกทางด่านอยู่บ่อยครั้ง เพราะน่าจะเป็นแหล่งที่อาศัยของมัน ถ้าไอ้สากระทิงผีมันเจอกับสางสมิงใหญ่ ตอนมันออกมาหาอาหาร น่าเป็นการดี ให้เจ้าเสือสมิงจัดการมันแทนพวกคณะ คืนนี้มันช่างสะท้อนความคิด ให้หวนนึกถึงความเป็นความตายในคืนก่อน พรานเฒ่า เล่าให้ทั้งสองคนฟังราวกับฟังนิยายป่าดงพงไพรก็มิปาน แล้วเจ้าเห่าดงมันตามมาได้อย่างไรล่ะพ่อเฒ่า เจ้ายินถามออกไป มันตามไข่มันมา มันคงนึกว่าข้าไปเอาลูกมันมา มันเลยอาฆาต พรานเฒ่าตอบกลับไป เอ็งก็เห็นซากตัวมันแล้วนี่ อยู่ข้างล่างที่อยู่ข้างๆซากเก้งดง ใต้โคนต้นไม้ใหญ่อีกต้นนั่นแหละ ข้าว่าคืนนี้เราได้เห็นอะไรดีๆเป็นแน่ พรานเฒ่าพูดขึ้น ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น ศัพท์สำเนียงดังเป็นรหัสป่า เสมือนประหนึ่งจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่หลงโป่งเพลานี้ต่างกระโจนวิ่งขึ้นตลิ่งเร็วฉับพลัน ผีบางข้างเสียงโหยหวนจากราวป่ามาแต่ไกล ตอนนี้เงียบไม่ไหวติง เหมือนหยุดหายใจไปชั่วขณะจิต เสียงลมหายใจฟุดฟิดดังแว่วมาเฉียงจากทางด้านหลังของคณะ ทุกคนตอนนี้อยู่ในท่าเตรียมพร้อม พรานเฒ่าประทับเวเทอร์ B.460 แมกนัมเข้าบ่าเตรียมพร้อม นายนะค่อยๆบรรจุกระสุนลูกซองเข้าลำกล้อง เจ้ายินทำหน้าที่เป็นคนส่องไฟ แต่เจ้าแก๊ปรางแดงของพรานเฒ่าที่ทำการซ่อมแซมเรียบร้อย ก็ยังคงสะพายอยู่ในท่าเตรียมพร้อมเช่นกัน ชู่ชู่ เบาๆกันหน่อย เดี๋ยวได้เห็นของดีกัน พรานเฒ่าพูด จากนั้นพรานเฒ่าก็ยกมือร่ายมนต์อะไรบางอย่าง แล้วเป่าลงไป ณ พื้นเบื้องล่าง เมื่อมองลงไป ก็เห็นเงาดำทะมึนของเจ้าควายธนูแข็งทื่อไม่ไหวติง มันคงเตรียมพร้อมเช่นกัน พลันทันใด เสียงอีกฝั่งตรงข้ามพุ่งเข้ามาเป็นเสียงคำราม และเหยียบกิ่งไม้หักและใบไม้ที่เปียกชื้นของเจ้าสมิงดังกังวานก้องราวป่า วิ่งเข้ามาปะทะกันกับเจ้าซา พร้อมเสียงวิ่งราวกับป่าจะแตกกันไปข้างหนึ่ง ตอนนี้ทั้งสามคนนั่งมองนิ่งไม่ไหวติง ประหนึ่งกลัวว่ามันสองตัวจะเห็นว่าแอบซุ่มรอมันอยู่ในระยะยิงหวังผลได้ ในเวลานี้ เจ้าสมิงพุ่งกระโจนยกสองขาหน้า แยกเขี้ยวคำรามลั่น พุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ของมันในทันที ทันใดนั้น ไอ้กระทิงก็ก้มหัวลง พร้อมเขาอย่างแหลมคมของมัน วิ่งเข้าหาศัตรูของมันในทันทีเช่นกัน เสียงปะทะดังจนสับสนอลหม่านในห้วงขณะจิต เหมือนอาถรรพ์ภัยจะหยุดเวลาให้ช้าลง เสียงทุกอย่างดังวูบ ราวอยากให้ชาวคณะได้เห็นการต่อสู้เพื่อการอยู่รอด ในทุกเสี้ยวของวินาที ในทุกอณูของเจ้าทั้งสองในเวลานี้ ไอ้สางสมิงลายพาดกร ตัวเหวี่ยงกระเด็นด้วยแรงขวิดของเจ้าสากระทิงผีเข้าเต็มขาหลัง กลิ้งล้มไม่เป็นท่า ตอนนี้เสมือนมันจะเสียท่าเข้าให้แล้ว แต่ดูท่าแล้วมันไม่ยอม มันพุ่งเข้าไปหาเจ้ากระทิงอีกครั้งในทันที คราวนี้เจ้าลายพาดกรดูมันน่าจะเป็นผู้ชนะ รอยเขี้ยวจมเข้าไปเต็มที่ซอกคอ มันดิ้นทุรนทุรายได้สักพัก และก็แน่นิ่งไปในที่สุด ทั้งสามเห็นเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าในขณะนี้ หัวใจแทบจะวาย เกิดมาไม่เคยเจอเจ้าลายพาดกรตัวใหญ่และแรงมหาศาลได้ถึงเพียงนี้ หรือว่ามันจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมมาอยู่ในร่างเสือ พันขณะจิตอดคิดขึ้นมาเสียมิได้ ขณะที่ไอ้สมิงร้ายกำลังคายเหยื่ออยู่นั้น พลันมันก็เงยหน้าหันมาทางห้างที่ทั้งสามคนนั่งอยู่ เสมือนมันรู้ว่าเราส่องเห็นมันตั้งแต่แรก ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ